สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำแบบนี้เลยนะคะ ในแบบตัวอย่างนี้เลยนะคะ ที่เป็นแบบ loading แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี ตัวโหลดแบบนี้นะคะ แบบในตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะ เริ่มแรกเลยเราก็มาที่ในโปรแกรม PowerPoint กันก่อนเลยนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ทำการใส่ภาพพื้นหลังนะคะ หรือว่าจะใส่ไล่สีภาพพื้นหลังก่อนให้เรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำตัว Loading ของเรานะคะ เราก็จะเข้าไปที่ในเมนูที่ชื่อว่าแทรกนะคะ แล้วก็ไปเลือกอักษรศิลป์ค่ะ แล้วก็พิมพ์ข้อความนะคะ อย่างในตัวอย่างที่หนิงพาทำก็จะเป็น Loading ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นตัว L นะคะเราก็จะพิมพ์ตัว L ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็จะปรับขนาดของตัวหนังสือนะคะ แล้วก็เลือกสีตามต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวหนังสือกันนะคะ เราก็จะไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ ไปที่เพิ่มภาพเคลื่อนไหวนะคะ จากนั้นเลือกย่อขยายค่ะ เมื่อได้ตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะไปเพิ่มเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่งให้กับตัว L นะคะ ก็คือไปที่เพิ่มเอฟเฟกต์นะคะ อีกครั้งนะคะ แล้วก็ไปเพิ่มภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปเลือกเอฟเฟกต์เน้นเพิ่มเติมค่ะ แล้วเราก็เลือกแกว่งไปมานะคะ จากนั้นก็กดตกลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อคลิกที่ตัว L นะคะ เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ เราก็จะคลิกตรงตัว L นะคะ แล้วเราก็ไปตรงบานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวค่ะ มันก็จะมีให้ทดสอบคลิกนะคะ แล้วก็เล่นที่เลือกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกเอฟเฟกต์ด้านขวามือนะคะ เริ่มนะคะ แล้วก็พร้อมก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราทำตัว L เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำตัวหนังสือตัวต่อไปนะคะ เราก็ทำการ Copy ตัว L นะคะ ก็คือคลิกที่ตัว L นะ ก็คือคลิกที่ตัว L นะคะ แล้วก็ทำการ Ctrl C นะคะ แล้วก็ Ctrl V ตัว L ออกมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็เปลี่ยนนะคะ ข้อความเป็นตัว O ค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนสีนะคะ เสร็จแล้วเรามา ทางด้านขวามือนะคะ ที่ตรง Effect นะคะ เราจะมาเลือกนะคะ ตรง เริ่มนะคะ เราก็จะเป็น หลังก่อนหน้านี้นะคะ ตัว L นี่คือพร้อมก่อนหน้านี้นะคะ ส่วนตัว O นะคะ เราจะเลือกเป็นหลังก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือจะให้เล่นตัว L แล้วก็มาตัว O นะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกลองเล่นดูนะคะ เล่นตั้งแต่ตัวไหนนะคะ ก็คือเล่นตั้งแต่ตัว L อย่างนี้นะคะก็คลิกเล่น ลองเล่นดูนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ Copy ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ Copy ตัว O นะคะ แล้วก็ทำการคลิก ที่ตัว O นะคะ แล้วก็คลิกขวา Copy ค่ะ แล้วก็ คลิกขวาวางนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็พิมพ์ตัวใหม่นะคะ ก็คือเป็นตัว A ใช่ไหมคะ โหลดนะคะ L O A นะคะ แล้วก็ พิมพ์ตัว A แล้วก็ปรับสีนะคะ ลองคลิกเล่นดูได้เลยนะคะ คือเอฟเฟกต์นี้ก็คือใช้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือใช้ตัวเดียวกันนะคะ เราจะทำตัว D นะคะ แล้วก็ Copy ไปเหมือนกันเลยนะคะเอฟเฟกต์ก็ใช้เหมือนกัน ก็คือ Copy ไปแล้วก็วางเปลี่ยนแค่ตัวหนังสือแล้วก็สีแค่นั้นนะคะ มันก็จะได้ L O D I N G นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปนะคะ เสร็จแล้วก็ลองเล่นดูนะคะ มันก็จะเล่นได้เป็นเอฟเฟกต์ประมาณ นี้นะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จตัวหนังสือด้านบนนะคะคำว่า loading เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ บล็อกสี่เหลี่ยมนะคะ ข้างล่างเหมือนในตัวอย่างนะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็ไปที่แทรกนะคะ แล้วก็รูปร่างนะคะ เราก็เลือกรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเลือกสีนะคะ ไม่เติมค่ะ เส้นกรอบนะคะ ก็เป็นสีขาวค่ะ ก็คือจะเป็นสี่เหลี่ยมกรอบนอกนะคะ เส้นกรอบรูปร่างนะคะ ก็คือเลือกความหนาที่ 6 นะคะ มันก็จะได้เป็นกรอบสีขาวๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่เอฟเฟกต์ให้รูปกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าตัวนี้กันนะคะ แล้วก็คลิกที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วเราก็เลือกคำว่าเลื่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำรูปสี่เหลี่ยม เล็กกันนะคะ ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมเล็กนะคะ เราก็จะไปตรงแทรกนะคะ รูปร่างนะคะ แล้วก็ เลือกรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็มาวาดรูปสี่เหลี่ยม นะคะ วาด ให้มันอยู่ด้านในของรูปสี่เหลี่ยม เมื่อกี้นี้นะคะ ให้มันอยู่ข้างในนะคะ จากนั้นเราเลือกสีนะคะ เป็นเติมสีสีขาวค่ะ เส้นกรอบรูปร่างนะคะ ก็เป็นสีขาว ก็คือให้มันเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นใส่เอฟเฟกต์นะคะ ให้รูปสี่เหลี่ยม ขาวเล็กตรงนี้นะคะ ก็คือไปเราก็คลิกที่ตรงรูปสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วเราก็ เลือกเลื่อนนะคะภาพเคลื่อนไหวเลือกเลื่อนเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะทำให้รูป สี่เหลี่ยมนะคะรูปเล็กนะคะเลื่อนนะคะ เราก็คลิกที่รูปสี่เหลี่ยม นะคะแล้วก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวเป็นเส้นค่ะ จากนั้นนะคะเรา ไปที่ตัวเลือกเอฟเฟกต์นะคะ เลือกให้เลื่อนไปทางขวานะคะเลือกไปทางขวา จากนั้นก็ปรับนะคะให้เส้นยาวตามความต้องการนะคะ จากนั้นเราจะใส่รูปนะคะให้เหมือนตัวอย่างนะคะเราก็จะไปที่แทรกนะคะแล้วก็ไปที่อุปกรณ์นี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้รูปมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาปรับขนาดรูปนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะใส่เอฟเฟกต์ให้รูปเรานะคะแล้วก็ไปที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ไปที่คำว่าเลื่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ เพิ่มภาพเคลื่อนไหวค่ะ แล้วก็ไปที่เส้นค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกตัวเลือกเอฟเฟกต์นะคะให้เป็น ให้เลือกไปทางขวานะคะแล้วเราก็ปรับขนาดค่ะ ความยาวตามความต้องการของเรานะคะ จากนั้นเราจะมาปรับเวลาใหม่นะคะก็คือคลิกที่ รูปสี่เหลี่ยม ยาวก่อนนะคะแล้วเราก็ให้เริ่มเป็นหลังก่อนหน้านี้ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะเราจะมาปรับรถนะคะกับรูปสี่เหลี่ยมนะคะให้มันวิ่งไปพร้อมกันนะคะเราก็จะไปปรับ นะคะตรงรถนะคะเราก็จะไป ตรงคำว่าเริ่มพร้อมก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ เส้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะก็พร้อม ก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะก็คือเรียกรูปสี่เหลี่ยมกับรูปรถเนี่ยให้เป็นพร้อมก่อนหน้านี้นะคะมันก็จะได้เลื่อนไปพร้อมๆกันเพื่อนๆก็ลองทดสอบดูนะคะ ค่ะมันก็จะได้ตามที่ในตัวอย่างที่หนิงทำให้ดูแบบนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามนะคะก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ